สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณกับผมพระอนันต์ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นิดาค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าที่ทั้งลึกลับ น่ากลัว และลึกซึ้งมากๆมาฝากกัน เรื่องนี้ชื่อว่าศพในกุฏิร้างค่ะ
ใช่ครับนิดา เรื่องนี้เป็นเรื่องของกุฏิหลังหนึ่ง ในวัดเก่าแก่ที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี เพราะเหตุการณ์พระรูปหนึ่งผูกคอตาย โดยข้อกล่าวหาว่าทำผิดศีล ซึ่งเรื่องราวที่ตามมานั้นไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่มีความลึกซึ้งและความเจ็บปวดที่แฝงอยู่มากมาย
ฟังแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วค่ะ แต่ที่พีคกว่านั้นคือเสียงสวดมนต์ผิดจังหวะ เสียงเชือกเสียดสีกับคานไม้ และกลิ่นเหม็นเน่าของศพที่โชยมาเป็นระยะทำเอาคนในวัดแทบจะไม่กล้าเข้าใกล้กุฏิหลังนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พอวัดมีการปรับปรุงพื้นที่ กุฏิหลังนี้ก็กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเหตุการณ์ลึกลับต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทั้งเสียงแปลกๆ ที่ฟังเหมือนคนสวดมนต์ผิดจังหวะ เสียงเชือกที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และกลิ่นเหม็นที่ไม่มีใครอธิบายได้อย่างชัดเจน
แล้วตัวละครหลักของเราคือใครกันบ้างคะ
ตัวละครหลักมี 3 คนครับ คือพระอนันต์ พระรูปใหม่ที่มารับตำแหน่งในวัดนี้ น้อย ผู้ดูแลวัด ซึ่งเป็นลูกศิษย์พระเก่าที่รู้เรื่องราวลึกลับนี้ดี และเจน นักข่าวสาวท้องถิ่นที่สนใจเรื่องลี้ลับ และเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้
ฟังแล้วเหมือนหนังสืบสวนเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องผีไทยด้วย ผสมความสยองขวัญ และความลึกลับเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
ใช่ครับ ในแต่ละตอนเราจะเห็นเรื่องราวผ่านมุมมองของทั้ง 3 คนนี้ ที่พยายามค้นหาความจริง และไขปริศนาเบื้องหลังเรื่องผีในกุฏิร้างนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความเศร้า ความเสียสละ และความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่
เรื่องนี้มีอะไรที่ทำให้แตกต่างจากเรื่องผีทั่วไปไหมคะ
ความแตกต่างก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เน้นแค่ความสยองขวัญ หรือการปลดปล่อยวิญญาณ แต่เน้นเรื่องการสื่อสารระหว่างคนเป็นกับคนตาย และการยอมรับความเสียสละที่ยังคงผูกพันอยู่กับสถานที่นั้น เรื่องราวจบแบบไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันในความมืดและความสงบ
ฟังแล้วเหมือนเรื่องนี้มีแง่คิดดีๆซ่อนอยู่มากเลยค่ะ ทั้งเรื่องความเข้าใจ ความเมตตา และการยอมรับ
ใช่ครับ ตัวละครในเรื่องทุกคนต่างต้องเผชิญกับความลึกลับนี้ด้วยความกลัวและความสงสัย แต่สุดท้ายพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพในสิ่งที่เกิดขึ้น
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องมีความลึกซึ้งและไม่เหมือนเรื่องผีทั่วไป ทำให้ผู้ฟังได้คิดตามและรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวละคร
อย่างเช่นในตอนที่พวกเขาค้นพบสมุดบันทึกเก่าของพระรูปนั้น ที่เขียนถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ใจที่ถูกกลั่นแกล้ง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดเผยความจริงเบื้องหลังเรื่องผีในกุฏิร้างนี้
แล้วก็ยังมีช่วงที่พวกเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ผิดจังหวะ และเสียงเชือกเสียดสีที่ชวนขนลุก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ทำให้เรื่องราวมีความสมจริงและน่าติดตามมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมว่าการใช้เสียงและบรรยากาศช่วยสร้างความตึงเครียดได้ดีมาก ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วตอนสุดท้ายล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนสุดท้ายไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณแบบที่หลายคนคาดหวัง แต่เป็นการยอมรับการอยู่ร่วมกันระหว่างคนเป็นกับคนตายในกุฏิร้างอย่างสงบ ซึ่งเป็นการสรุปที่ลึกซึ้งและน่าสะเทือนใจ
เป็นตอนจบที่ต่างจากเรื่องผีทั่วไปจริง ๆ ค่ะ และยังทิ้งแง่คิดให้กับผู้ฟังด้วย
ใช่ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเรื่องผีที่มีเนื้อหาแฝงแง่คิด และเน้นความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นและความตาย
สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าผี และเรื่องลี้ลับใหม่ๆในอนาคตนะคะ
แล้วถ้าอยากฟังเรื่องศพในกุฏิร้างแบบเต็มๆ สามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนเรามาตลอด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ